السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. ก่อนอื่นต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกดุนยาใบนี้หรือโลกใบไหนก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นมุสลิม ผู้ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงสังวรไว้เถิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิทธิ์ของแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงผู้เดียว แม้แต่ตัวของเราชีวิตของเรา สรรพสิ่งต่างๆที่เราได้ใช้ ทุกส่วนในอวัยวะของร่างกายเราเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เราจะเห็นได้ก็คือ ตัวเราเนี่ย ทุกๆคนไม่เหมือนกัน คนนู้นเป็นนู่นคนนี้เป็นนี่คนนี้เป็นนั่นเพราะมันไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ ว่าส่วนของนั้นของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นส่วนนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ แต่นี่เราไม่มีโอกาสที่จะกำหนดได้เลย แต่เรามีโอกาส และก็มีเวลาที่จะปรับปรุง ที่จะแก้ไข ที่จะเปลี่ยนแปลง ตัวของเรา ให้ตรงกับความต้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ นั่นคือหน้าที่ของเรา เพราะเรามีสติปัญญา ทุกคนมีสติปัญญาทั้งนั้น แต่สติปัญญาของเราที่มีอยู่นั้น มันมีหลักการอิสลามไปกำกับได้ดูแลหรือไม่ ใครก็ตามที่มีสติปัญญาแล้วก็มี หลักการของอิสลามจะเป็นอัลกุรอานก็ดีหะดีษก็ดี หรือคำของบรรดาอุลามะทั้งหลายก็ตาม ไปกำกับดูแลแล้ว ผมเชื่อแน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ เป็นไปในทางที่ดี มันจะอยู่ในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมที่ควร นั่นก็คือการศึกษาและเล่าเรียน ถ้าเราศึกษาเราเล่าเรียนแล้ว ไอ้สิ่งที่เราศึกษาสิ่งที่เราได้เล่าเรียนมา และก็มีความเข้าใจแล้วนี่แหละมันจะเปลี่ยนแปลงสภาพของแต่ละบุคคล อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในกุรอานว่าไงอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของหมู่ชนใด จนกว่าว่าเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเขาเอง นั่นก็หมายความว่า เราจะต้องเรียนให้รู้และเข้าใจและก็นำไปสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องตามคำบัญชาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตามแบบอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรผิดอะไรพลาด ตวัดตัวกลับเนื้อกลับตัวอะไรดีเราก็พยายามเสริมสร้างให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มันตรงกับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์เราไม่ใช่ปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันหมดไปแต่ความรู้ในเรื่องของศาสนาความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือปัญหาที่เราทุกคนจะต้องไปประสบ กับปัญหาที่เราสร้างเอาไว้นี่เอง ในวันที่เรานั้นกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่ดวงวิญญาณของเราออกจากร่าง เราก็จะเห็นได้ทันที เมื่อถึงวันนั้นแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย คำว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องศรัทธานี่นบีใช้เวลาถึง10กว่าปี12ปีกว่าๆก่อนที่ท่านจะอพยพไปอยู่สู่สวนนครมักกะ12ปีกว่า นบีใช้เวลา นบีใช้เวลาสอน และทำให้ดูเป็นแบบอย่างด้วย ใช้เวลา12ปีกว่าเกือบจะ13ปี ก็เรื่องศรัทธานี่เองเรื่องอีมาน เรื่องตักวา และอายะที่ว่านี่คือยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเนี่ยเราพูดกับผู้ที่ศรัทธา ผู้ที่มาละหมาดมัสยิดผู้ที่ทำการละหมาดผู้ปฏิบัติตามหลักการอิสลามนั่นคือผู้ที่ศรัทธา นั่นคือผู้ที่ศรัทธาแต่ในศรัทธาของเรานั้นมันขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง มันขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง เราควรที่จะเติมเต็มสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องไป ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตราบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ยังคงไว้ชีวิตเราอยู่ เราควรที่จะลดในสิ่งที่เรามันเกินไป ในขณะที่เรายังมีชีวิตเป็นอยู่ แล้วก็อิสติฆฟารให้เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆอามานูอย่างเดียวไม่พอ อิตตะกุลลอฮ์จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วย วันนี้สิฟัตรอห์มานมันได้ประสบกับทุกๆคนที่อยู่บนโลกดุนยา ความเมตตาทั้งหมดอัลลอฮ์ตะอาลาโปรยปรายมาสู่โลกดุนยาทั้งหมด นั่นคือดุนยานี่คือวันนี้ เพราะนั้นเราอย่าชะล่าใจ ว่าเราอยู่บนโลกดุนยานี้เราได้รับ อำนวยประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเราได้ นี่เพราะดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาบอกอัลเราะห์มานอัลลอฮ์ตะอาลาให้กับทุกๆสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ แต่อัลเราะฮีมล่ะพี่น้อง อัลลอฮ์ตะอาลาจะโปรดปรานจะเมตตาสงสารเฉพาะนะครับพี่น้อง เฉพาะผู้ที่ศรัทธามั่นและปฏิบัติตามหลักการอิสลามอย่างเคร่งครัด คนคนนั้นแหละจะได้รับความเมตตาจะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์จะได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะนำเขาเข้าสู่ความสุขสาสุขอย่างถาวรนั่นก็คือสวนสวรรค์ ท่านพี่น้อง ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติฮิกลัวจริงๆกลัวให้กลัวจริงๆอะไรไม่รู้อะไรขาดเติมเต็มในสิ่งที่เรารู้ไม่รู้แล้วก็สิ่งที่เราขาด ไม่ใช่เติมเงินในบัญชีอย่างเดียว เติมเงินในกระเป๋าอย่างเดียวเพราะมันขาดไป มันย่อยมันน้อยลงน้อยลงเติมตรงนี้อย่างเดียวนั่นคือดุนยา นั่นคือเราห่วงดุนยามากกว่าห่วงอาคิเราะห์ นะ ไม่รู้วันไหนพี่น้อง ที่เราทุกคนจะต้อง กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์โดยที่เราไม่ได้มีการเตรียมตัวเลย นะ ทุกคนไม่ว่าผมหรือท่านก็ตาม ยิ่งเวลามัน ยืดออกไปยืดไปยืดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง ปีหนึ่งปีหนึ่ง อัลลอฮ์ไม่ได้บอกเลยว่าเราจะตายวันไหนแต่อัลลอฮ์บอกว่ามึงตายมึงตายแน่ นะไม่ใช่หวังตายแน่ทุกคนแหละตายแน่ แต่ว่าจะตายวันไหนตายในสภาพใด นะ อัลลอฮ์ไม่บอก แต่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าตายไปในขณะที่มีโทษ เป็นคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษเขา นี่คือคำสั่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้ รอซูลุลลอฮ์ก็บอก จนกระทั่งวะฟาต บอกจนกระทั่งว่าท่านนั้น สิ้นชีวิต เตือนเราสอนเราด้วยความรัก ความเมตตาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีต่อเรา สำหรับอัลลอฮ์ไม่ต้องพูดถึงทุกอย่างอัลลอฮ์ให้เราหมดเลย ไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนก็ตามอัลลอฮ์ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพแก่เรา แต่บางคนนั่งคิดไม่ถึง คิดได้อย่างเดียวส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าถ้ากูไม่ทำกูก็ไม่ได้อันนั้นจริง แต่ทำแล้วก็ไม่ได้ก็มี บางสิ่งบางอย่างทำไม่ได้ก็มีอัลลอฮ์ไม่ให้ เรียนไม่เข้าใจก็เยอะแยะ อ่านแล้วอ่านอีกอ่านไม่ได้อ่านไม่เข้าใจก็เยอะแยะ เพราะนั้นเราทุกคนจะต้องเตรียมตัวกันได้แล้ว นะให้กลัวอัลลอฮ์จริงๆเรื่องนี้นบีสอนไว้13 12 ปีกว่าเกือบ13 ปี วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน และสู้เจ้าทั้งหลายอย่าเพิ่งตายนะอัลลอฮ์สั่งเอาไว้ ทั้งที่ความตายนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เป็นสิทธิ์ของพระองค์ 100% เลย ว่าทุกคนต้องตาย แต่อัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายอย่าเพิ่งตาย อิลลาเว้นไว้แต่สู่เจ้าทั้งหลายจะตายได้ก็คือวันตุมมุสลิมูนท่านนั้นทำตัวให้เป็นมุสลิมปฏิบัติตามหลักการอิสลามตามที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ตามแบบอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เป็นแบบอย่างนั่นตายไปเถอะครับ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยที่อัลลอฮฺตะอาลามีต่อบ่าวของพระองค์ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแต่อุมมะห์มีต่อประชาชาติของพระองค์ก็คือพวกเรา เรารู้อะไรเราขาดอะไรเราเกิน ทุกคนรู้ทั้งหมดแหละ อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นแต่นี้เราจะให้ความจำเป็นกับสิ่งที่เราควรที่จะนำมาสู่การปฏิบัติมากน้อยเพียงใดนั่นขึ้นอยู่กับความคิด ขึ้นอยู่กับการปลูกฝังของพ่อแม่ด้วย ขึ้นอยู่กับการปลูกฝังของปู่ย่าตายายมาด้วย จนกระทั่งถึงพ่อแม่เราจนกระทั่งถึงเราและเราปลูกฝังลูกของเราแบบไหนอย่างไร นะอย่าเพิ่งตาย จนกว่าว่าเราน่าจะทำตัวให้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบเสียก่อน ก็ขอฝากท่านในพี่น้องเอาไว้ นะ ด้วยความรัก ที่เราทุกคนจะต้องมีความรักซึ่งกันและกัน มอบความรักให้กับกันและกัน เพราะทุกคนจะต้องไปอยู่ในหลุมฝังศพทุกๆคน แต่กลับไปอยู่ในหลุมฝังศพนั้นจะอยู่ในสภาพใดขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา เราทำถูกดีแต่ทำเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่ ลิลลาฮิตะอาลาหรือจริงหรือไม่ ถ้าทำถูกจริงนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ เพื่ออื่นจากอัลลอฮ์แล้ว ความวิบัติจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราลงไปนอนในหลุมฝังศพ นะ เราเห็นกันมาตลอดเดี๋ยวคนนู้นตายเดี๋ยวคนนี้ตาย บางวันตายสองคนก็มีแล้วบ้านเรา อาทิตย์ที่ผ่านมานะ แล้ว เราล่ะ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกเราจะตายเมื่อไหร่ แต่อัลลอฮ์บอกมึงตาย นะก็ขอ เชิญชวนท่านพี่น้องทั้งหลาย ให้ใช้สมองที่มีคุณค่า สติปัญญาที่เฉียบแหลม มาใช้กับการที่เราทุกคนจะต้องดำเนินชีวิตตามหลักการตามแบบอย่างที่อิสลามแบบไหนอย่างไร นะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือนชะบาน เราขอดุอามาตั้งแต่ จากก่อนที่จะเข้าเดือนหลังจากรอมฎอนมา6 เดือนเราก็ขอดุอาแล้ว อัลลอฮุมะบาริกลานาฟีรอญับ วะชะบาน นะขอความจำเริญจงประสบกับเราในเดือนรอญับและก็เดือนชะบาน ตอนนี้ถึงชะบานแล้ว แต่จะอยู่รอดปลอดภัยจนกระทั่งสิ้นสุดของเดือนชะบานหรือไม่ วัลลอฮุอาลัม แต่เราขอต่อไปว่าบัลลิกนารอมฎอนและก็ขอให้เรานั้นมีชีวิตยืนยาวอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอน เมื่อเดือนรอมฎอนก็มาถึงแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไว้ชีวิตแล้วทุกคนจะต้องปฏิบัติการถือศีลอด นะให้เราทำความดีในเดือนรอมฎอนทุกๆคน ความดีในเดือนรอมฎอนนั้นมีมาก มีมากมายมหาศาล เป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดในเดือนรอมฎอนนั้นเดือนที่ประเสริฐที่สุด วันที่ประเสริฐที่สุดคือวันศุกร์ เดือนที่ประเสริฐที่สุดก็คือเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์มีรางวัลมาให้เราเยอะแยะเลยทีนี้เราจะเอารางวัลนั้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา อยู่ตลอดรอดเดือนรอมฎอนหรือไม่ หลายปีที่ผ่านมาก็ยังมีคนตายในเดือนรอมฎอน มีคนตายในเดือนรอมฎอนมีทุกเดือน เมื่ออาญัลมาถึงแล้วทุกคนจะต้องตาย แต่ก่อนที่จะตายเราเตรียมตัวอะไรไว้บ้าง ให้เราลงไปนอนในหลุมฝังศพอย่างมีความสุข กูโบกว้างขวางกูโบกว้างขวางมีแสงสว่างมีมาลาอิกัตมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรต่างๆหลายๆสิ่งหลายอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานให้กับคนที่ อีมานศรัทธา ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง วันนี้ก็มีงานประชาสัมพันธ์เรื่องงาน แต่เรื่องการเรียนนะขอให้พี่น้องทั้งหลายนั้น กำชับครอบครัวของท่าน จะเป็นลูกก็ดีจะเป็นภรรยาก็ดี จะเป็นพี่เป็นน้องก็ดีให้เรียนรู้เถอะครับพี่น้อง ก่อนที่เวลา ของเราจะหมดไป นะ จาก 100% เรารู้ 5% เพิ่มมาอีกสัก5เป็น10ก็ยังดี เพิ่มเป็น30 40 50อัลฮัมดุลิลละห์ยิ่งดีใหญ่เลย ถ้าเพิ่มเป็น 100% นะคงจะหายาก แต่เราเพิ่มเรื่อยๆไปเพราะเราไม่รู้อะไรจะตายเมื่อไหร่ เรียนรู้นะครับพี่น้อง ถ้าเราไม่เรียนรู้เราขาดทุนแน่นอน ขาดทุน วันนี้ก็มีงานที่มัสยิดบ้านไทยยวนนะครับ มัสยิดบ้านไทยยวนขอให้ซองมาหรือเปล่านุช ให้ซองหรือเปล่า นุช งานไทยยวนให้ซองมาไหมซอง เดี๋ยวเอาให้ผมเลยผมจะไปกับกุโล นัดกับกุโลไว้ เพราะว่ามีอาหรับ มาจากซาอุดิอาระเบียหรือว่าประเทศโมร็อกโกอะไรก็จำไม่ได้ เขาจะให้กุรอาน เป็นยุสนะ2 ชุดแล้วก็กุรอานแปลไทยด้วย ของมัสยิดเราเอาขามแหลมมันวาแล้วก็ที่โรงเรียนพัฒนา ก็ให้ไปเอาที่ร้านขาย ที่งานบัตรยวนก็นัดกับกูเราไว้บ่าย 2 โมงเราก็จะไปเอา หนังสือ อัลกุรอานมาเพื่อที่ให้พี่น้องหลายนั้นได้อ่านในเดือนรอมฎอน นะครับ ได้อ่านในเดือนรอมฎอน นั้นอาหรับผู้ใจบุญเขามอบให้ นะ แล้วก็ วันนี้เช่นเดียวกันที่ทุ่งมะพร้าว และก็พรุ่งนี้2 วัน ก็พี่น้องเราก็รู้สึกว่าจะนัดแนะกันไปแล้วว่าจะไปช่วยเขา มัสยิดที่เราคือเอาพรมเก่าเนี่ยเอาไปให้เขาเนี่ย เขาจัดงานในวันนี้และก็พรุ่งนี้ แต่ผมมีภาระเพราะว่าจะต้องประชุมกรรมการ อิสลามประจำจังหวัดในวันพรุ่งนี้ เพื่อที่จะสรุปงานจัดงานการจัดงานมอลิดที่ผ่านมา ก็ไปไม่ได้ กุโลก็ไม่ได้ไปผมก็ไม่ได้ไปก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมประชุมกัน ตรงนั้น <coughs> แล้วก็รู้สึกว่าจะมีงานที่ มัสยิดก็ยาวด้วย ของกุศมัตที่เคยมาสอนมาเรียนกันมาสอนกับพวกเราในที่มัสยิดตรงนี้ นะ ถ้าใครที่ ว่างทางไหนก็พยายามไปช่วยกันนะ ไปตรงนู้นไปตรงนี้แบ่งกันไป แยกย้ายกันไปคนที่มีความสามารถ คนที่มี ปัจจัยก็ช่วยกันบริจาค เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการนั้นคล่องตัวขึ้น นั่นก็คือหมายถึงปัจจัยเราช่วยและช่วยกันได้เล็กๆน้อยๆช่วยกันไป บางคนมีเงินเยอะไม่ให้ก็มี นะพอตายไปเป็นมรดก นะซะกาตก็ไม่ออกนู่นก็ไม่ให้นั่นความวิบัติจะเกิดขึ้นกับเราหลังความตาย มีช่วยกันพี่น้องในขณะที่เรายังมีชีวิตนั้นอยู่นะ เช่นนะ เรามีลูกดีอัลฮัมดุลิลละห์ นะทุกคนมีลูกที่เข้าใจศาสนา รู้ศาสนาปฏิบัติศาสนาอย่างถูกอัลฮัมดุลิลละห์เป็นสิ่งที่ดีนะก็ขอฝากท่านพี่น้องเอาไว้ งานใดก็ตามบางครั้งผมอาจจะบอกไม่ครบ ว่ามีงานไหนบ้าง แต่คืนนี้ที่แน่ๆใกล้ๆบ้านเราก็คือไสยวน นะคุณล้อโทรมาก็นัดไปวันกันเที่ยวบ่าย 2 โมง เพราะว่ากลางคืนนี่ผมจะมีปัญหา ไปไหนไม่ค่อยไหว นะ ก็ใครที่มีความสามารถที่จะไปก็ไป นะมีความสามารถที่จะบริจาคร่วมกับบริจาคคนละเล็กคนละน้อยทำแต่ครับนะนั่นคือประโยชน์ที่เราจะได้รับหลังชีวิตแห่งความตาย ทั้งเราทั้งพ่อแม่เรา นะ ทั้งครูบาอาจารย์ของเราทั้งพี่น้องมุสลิมเนียดให้มันครบไปเลยถึงแม้จะน้อยก็ตาม หนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะอาจจะคูณถึง700หรือมากกว่านั้น นะก็ขอฝากท่านพี่น้องเอาไว้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านพี่น้องคงจะได้รับ ความรู้ความเข้าใจ เล็กๆน้อยๆเพื่อไปปรับปรุงตัวเองทั้งตัวผมและก็ตัวท่าน นะเพื่อเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวพวกเราทุกคนทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์ก็ขอฝากท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์